ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะเป็นแนวทางสิบเจ็ดมกราคมโปรดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไปชมกันเลยเจ้านี้พ่อใหญ่วิทย์นะ เจ้าพ่อใหญ่วิทย์แบ่งปันแนวทางครบบน สี่ตัวครับนะ สี่เจ็ดแปดเก้า สี่เจ็ดแปดเก้า แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากขอบคุณมาก สำหรับแนวทางที่ แบ่งปัน ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่านเอ๋ยเจ้านี้หน่วยล่าง นู๋น้ำทิพย์หน่วยล่าง แบบ สามตัว แบบ <laughs> ทุกทีสามตัวหกสองสาม หกสองสาม อดีตที่แล้วสองแปดเก้า แล้วตอนใหม่นี้ก็แบ่งปันหกสองสาม สามตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้ครับแนวทางดับล่าง ดับห้าตัวเดียว ดับห้าตัวเดียวนะ อดีตที่แล้วดับสามในทันใหม่นี้ครับดับห้าตัวเดียว ดับตัวเดียวห้าดับห้าตัวเดียว เจ้าอินทรท่านอินทร เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ เอ็กตี๋น้อย.บนนอนมา แบ่งปัน หกศูนย์หนึ่ง แบ่งปันสามตัวนะท่านบนนอนมาศูนย์กับหกกับหนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง สามตัว เป็นแนวทาง ต่อไปครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางวิ่งบน เก้าหนึ่งเก้ากับหนึ่งชุดเก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง วิ่งบนเก้ากับหนึ่ง แบ่งปันชุดเก้าห้าหนึ่งชุดเดียวเป็นแนวทาง ขอบคุณมากครับ ต่อไปเจ้านี้ เจ้านี้ก็แบ่งปันทาน สี่เถียวจับชุดนะท่านสี่เถียวจับชุด เก้า สี่หนึ่ง เก้าสี่สามเก้าหนึ่งสาม เก้าสี่หนึ่งเก้าสี่สามเก้า เก้าสี่สามหนึ่งสี่สามขอบคุณมาก ขอบคุณแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สามเจ้ารวมชน เจ้าย่าโมเจ้านู๋น้ำทิพย์และก็เจ้าปากหลักสิบล่าง ชน ชนนะเจ็ดเก้านะเจ็ดเก้านู๋น้ำกับเจ้าปากหลักสิบล่างชนเจ็ดเก้าจับคู่กับ จับคู่กับเจ้าย่าโมหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่ห้า จับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้า ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อกันใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางล่าง เป่งปานแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง แปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เจ้านี้ก็แบ่งปันสี่คู่นะท่าน แนวทางล่างจับคู่ ใบนี้แนวทางครบรสน เจ้านี้ก็แบ่งปัน ขาดสองสามสองสาม ขาดสองตัวก็เหลือแปดตัวสี่ห้าหกหนึ่ง แปดเก้าศูนย์เจ็ด สี่ห้าหกหนึ่งแปดเก้า ศูนย์เจ็ด ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นอุทาน ชุดชุดสามตัว อดีตที่แล้วห้าสี่สี่ในท่านใหม่นี้ครับแปดหกเก้านะแปดหกเก้า แปดหกเก้าคู่เดียวเนาะ ตัวที่ แปดหกเก้าชุดเดียว ต่อไปครับใบนี้ นาพัฒ แบ่งปันแนวทางล่าง แปดหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดสามแปดสอง แปดหนึ่งหนึ่งเก้าแปดสามแปดสอง สี่คู่ครับท่านสี่คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้แนวทางล่างนะคู่เดียว เก้าสี่ เก้า สี่คู่เดียวนะ คู่เดียวเป็นแนวทาง เก้าสี่ ขอบคุณมากครับสำหรับแนวทาง มิงนะท่านใบนี้มิงแนวทางดับล่างนะ ดับศูนย์ ดับศูนย์ตัวเดียว ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับแนวทาง ข้อมูลที่แบ่งปัน ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปเจ้านี้ แบ่งปันทานสี่กับเก้าคู่ ศูนย์เก้าสองเก้า ห้าศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าหกศูนย์เก้า สี่กับเก้าศูนย์เก้าสองเก้าขอบคุณมาก ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้เสือคิมชากังราวเต้มรวมสิบหน่วยบุญ เต้มรวมสิบหน่วยบุญ แบ่งปันเต็มเจ็ด เต้นแปดเต้นเก้าเต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสอง แบ่งปันเต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มเก้าเต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสอง หกตัวหกเต็ม เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่านเต้นแปดนะ ไปต่อกันเจ้านี้อาร์คดับล่างตัวเดียว ดับเจ็ดนะดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว เป็นแนวทางดับล่าง ดับล่างก็คือดับสิบหน่วยล่างนั่นเอง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปเจ้านี้เอ้ยพ่อใหญ่วิทย์ ชุดเดียวนะท่านนะชุด เดียวสี่เก้าเจ็ด สี่เจ็ดเก้า สี่เก้าเจ็ด สี่เจ็ดเก้า ก็ขอบคุณมากครับนะ สำหรับแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับใบนี้ เสือคิมชากังราวแนวทางสอนอบนนะท่าน แนวทางสิบหน่วยบนสามตัวศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองครับนะ สามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ครับนะท่านคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะก็ขอบคุณมากสำหรับทุกแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจและก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เราเจอกันนะท่านเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปก็ขอสวัสดีครับผม